นี่คือรีวิวจากลูกค้าที่สั่งซื้อแอร์จากบริษัท พี บี เอส High Standard นะครับ สั่งซื้อไปแล้วแล้วก็ติดตั้งเอง ลูกค้าดูจากคลิปวิดีโอที่เรารีวิวไปนะครับ ตัวนี้ลูกค้าติดตั้งเองนะครับ เป็นเต็นท์หลังคานะครับ เป็นหลังคาแข็งนะครับ ติดตั้งได้ทุกชนิดเลย ขอให้มีโครงสร้างรองรับแอร์ แล้วก็มีห้องกันความร้อน จะเป็นรถตู้ รถกระบะ รถปิกอัพ รถ สิบ ล้อ รถบรรทุก เราก็จะมีแอร์ สิบสอง โวลต์ แล้วก็ ยี่สิบสี่ โวลต์ รองรับให้อยู่นะครับ หรือถ้าใดอยากจะติดตั้งแคมปิ้งแบบนี้ เราก็จะมีแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตไว้จำหน่ายนะครับ เราเลือกได้นะครับ แบตลิเธียมฟอสเฟตของเรามีระบบชาร์จได้ สาม ระบบนะฮะ ระบบแรกก็คือชาร์จจากรถยนต์ ระบบที่ สอง ก็คือชาร์จไฟบ้าน แล้วก็ระบบที่ สาม ก็คือชาร์จจากพลังงานแสงอาทิตย์ครบเลยนะครับ ถ้าท่านใดสนใจอยากจะได้ Air ดี ซี ของ พี บี เอส High Standard ของแท้นะครับ ก็สั่งซื้อได้เลยนะครับ หรือจะโทร ศูนย์ เก้า สี่ สาม หก หนึ่ง สอง สอง ห้า ห้า เบอร์นี้เบอร์เดียวนะครับ ตัวนี้ติดตั้งง่ายนะครับ นี่ลูกค้าซื้อไปเองติดตั้งเองนะครับ ดูนะครับ ก็สวยงามเลยทีเดียวนะครับ ออกแคมปิ้งได้ทุกฤดูกาลเลยนะ จะเป็นหน้าร้อน หน้าหนาว หน้าฝนนะครับ เราก็ไม่ต้องกังวลว่า ออกแคมปิ้งจะร้อนอบอ้าว ก็เพราะว่าเรามี Air ดี ซี ของ พี บี เอส ของแท้นะครับ เย็นฉ่ำเลยนะครับตัวนี้นะฮะ ถ้าท่านใดสนใจสั่งซื้อก็สั่งซื้อได้เลยนะครับ เพราะว่าสินค้าของ พี บี เอส มี warranty มีบริการหลังการขายนะครับ สินค้าก็รับประกันให้ หนึ่ง ปีนะครับ